ใจรับพรเด้อ ทุกคนตั้งใจรับพรน้ำตาใช้พร ถ้ากินข้าวอยู่ก็อดเอาก่อนเด้อ ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาคลัง พวกน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินาเปตนาอุปกปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปริตังตุมังขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราดไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีกายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ
ตาขออนุโมทนาเอาส่วนแห่งบุญเอาส่วนแห่งธรรมที่อาตมาได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีหากไม่ว่าบุญกุศลอันใดเกิดขึ้นในการประพฤติในการปฏิบัตินี้ขอให้ญาติโยมจะมีส่วนร่วมในบุญกุศลอันนี้หากไม่ว่าท่านมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยความน่าบุญกุศลอันนี้จงไปทำลายสิ่งเหล่านั้นให้ทุเลาเบาบางลงหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทนามิ